สวัสดีครับ เจอกันอีกหนึ่งตอน ก็อย่างที่ผมบอกว่า ผมก็จะไปตามถ่ายตามอู่หรือว่าบ้านใครที่ จะไปงาน Run Drag นะครับ วันที่ 5-6 มีนาคมนี้ ก็ติดต่อไปหลายที่มาก ติดต่อไปหลายอู่ หรือว่าติดต่อไปตามอู่ที่ มีคนแนะนำมา ก็ ส่วนใหญ่จะไม่ว่างคิวไม่ได้ รถไม่เสร็จยังไม่พร้อมอะไรก็ว่ากันไป แต่วันนี้ก็มีพี่ท่านหนึ่ง ติดต่อผมมา ผมก็ จะไปหาเขานะฮะ ไม่ทราบว่าเป็นบ้านหรืออู่ไม่แน่ใจแต่ว่า เดี๋ยวลองไปดูกันครับว่า เขามีอะไรให้ โชว์ให้เราดูนะครับ ก็ ก่อนที่จะดูครับ อย่าลืมครับกด subscribe like share แล้วก็ ติดตามครับกระดิ่ง ข้างๆ ผมก็จะพาไปเรื่อยๆครับ มีอะไรดี มีอะไรเด็ด บอก เรื่องรถก็ได้ เป็นเรื่องอื่นๆก็ได้ อาหารก็ได้ สถานที่เที่ยวก็ได้ ของใช้ของสะสมของแปลกได้หมด ได้หมด ลองดูครับ ตอนนี้ผมมาถึงแล้ว ซึ่ง ถึงแบบงงๆนิดนึง เข้ามาใน มหาลัย เข้ามาข้างในลึกมากเลยนะ ในมหาลัย แล้วก็ มาตามเสียงของเมื่อสักครู่ น่าจะเป็นเจ บึมบัมบึมบัมกันอยู่อย่างนี้เลย เดี๋ยวไว้เข้าไปดูกันนะว่า เขามีอะไรในนี้กันนะสตาร์ทอีกแล้ว อันนี้บุกแบบเขายังไม่รู้ตัวเลยนะ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยว โอ้โห น่าสนใจ น่าสนใจหมดเลย นะครับเขาเพิ่งรู้ตัวครับว่าผมมาถึงแล้ว <laughs> เรียวๆก็อย่างนี้แหละครับ ให้ผมเดานะ โอ้โห นี่คือแผนกวิศวยานยนต์ของธนบุรีอะไรสักอย่างนี่แหละ โอ้โหเราดูคันโน้น เกิดอะไรกันขึ้นครับ <laughs> ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้เรียวๆเลยคืออะไรครับเนี่ย
เพิ่งไปเอามาจากที่วี
<laughs> ไม่แล้ว ตรงนี้เราอยู่คือที่ไหนยังไงหมายถึงว่า
เป็นสนามกีฬาของมหาวิทยาลัยธนบุรีของบ้านแชมป์
ธนบุรี อ๋อโอเค แล้วตรงนี้มันคืออะไรฮะหมายถึงว่าเป็น
เป็น
วิศวยานยนต์ไหมหรือแค่
เกี่ยวไหม
ก็ได้ เพราะเข้ามานี่แต่คือโปรเจกต์ แต่ละคันนี่โอ้โห โอเคโอเคเดี๋ยวผมขอปิดกล้องแล้วเดี๋ยวผมคุยนิดนึงแล้วเดี๋ยวถ่ายต่อ
ได้เลยครับ
ครับ ครับผม มาถึงแล้วที่นี่คือเขาเรียกว่ามหาลัย
ธนบุรี
ธนบุรีผมจะเรียกธัญบุรีตลอด แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมชื่อแซมครับ
แซม
ครับเพื่อนๆเรียกแซมดูอิต
อะไร แซมดูอิท
ครับ
ในหมายถึงชื่อในวงการ
ชื่อเพื่อนๆกันนะเพราะว่าครับ
อ๋อแล้วเรา มาทำรถตรงนี้ได้ยังไงฮะ
เป็นโปรเจกต์ของอาจารย์แชมป์นะครับ
ครับ
วราวุธแย้มชุติ
ครับ
ครับ
อาจารย์แชมป์เขาเป็นอะไรเป็นอาจารย์อยู่ที่นี่
ทำ เป็นอาจารย์เป็นรองผออยู่ที่นี่ครับ
อ๋อ
ทำรถวิ่งในนามมหาลัย
ครับ
ครับ
อ๋อในนามมหาลัยด้วยเออดี
นามมหาลัยด้วยครับ
มีเยอะไหมอย่างเงี้ยหมายถึงว่าในนามมหาลัยที่ทำรถแดรกอย่างเงี้ย รู้ไหม
ไม่ค่อยรู้ครับแต่
ไม่ค่อยรู้
อยากวิ่งแบบ มหาลัยโรงเรียนอะไรเพราะมันเป็นโรงเรียนเกี่ยวกับเทคโนโลยีช่างยนต์อะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าตรงนี้เนี่ยก็เป็น เขาเรียกว่า เป็นโกดังเป็นอู
เป็นอู่ครับ
่ ที่สำหรับให้นักเรียนมาเรียนรู้ด้วยเหมือนกัน
ก็ได้ครับฝึกงานฝึกอะไรมาได้ครับ
นะฮะ โอ้โห
ครับ
แล้วคันนี้คือ ก็คือเป็นโปรเจกต์จะเอารถไปวิ่งแดรก
เป็นโปรเจกต์ Drag ครับ
นะฮะแล้วก็เครื่อง 2J
2J
ช่วยบอกสเปคคันนี้หน่อยว่ามีอะไรยังไงมาทำอะไรไปบ้าง
ก่อนอื่นเลยเรามีเครื่อง2ตัวครับเครื่องตัวนี้เป็น เรากะว่าจะไว้ซ้อมกันก็เลย ก้านสูบอะไรอย่างเงี้ยยังเป็น standard อยู่ลูกสูบ
ครับ
มีแค่ cam นี้เหมือนทั่วไปนอกจากนั้นก็รอบนอกตามรูปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมเรียกว่าก็เน้นไล่ข้าง
ไว้ข้างก่อน
อ่า
เพราะว่าเราทีมเรายังไม่เคย ขับรถ drag เลย
อ๋ออ๋อนี่เป็นครั้งแรก
ครั้งแรกเหมือนกันครับ
โอ้โห
ของอาจารย์ของ อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้ว ใช้กล่องอะไรฮะตัวนี้
คันนี้เป็นกล่อง Max ECU Sport นะ
Max ECU
เป็นของพี่วี
กับ
ครับ
พี่วีได้มาดูใครบนจูนนะใครบนจูน
ก็ พี่วีดูแลเรื่องจูนเรื่อง
อ๋อโอเค
สายไฟคือทุกอย่างเลยครับ
กี่ม้าครับคันนี้
คันนี้อยู่ที่ 957 นะครับ อยู่ที่บาร์7
957 โอ้โหดันอีกนิดนึงจะได้พันละ
ครับใช่ครับ
<laughs> โอ้โหแล้วระบบของ เทอร์โบนี่มันใช้ยังไง liquid
เทอร์โบเป็น Garrett GT 42 ครับ
ครับ
ครับก็ ไม่มีอะไรมากเลยครับใบหน้า billet ทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่มีอินเตอร์เพราะฉะนั้นเป็น
เป็นอินเตอร์น้ำนะครับ
อินเตอร์น้ำ liquid intercooler
ครับ
โอ้โห ดีนะ หล่อเย็นเลย แต่ว่าคันนี้ยังไม่เคยวิ่งสนาม
ไม่เคยครับไม่เคยแตะ
เอาแล้ว
สนามครับ
เพราะนั้นก็ต้อง set up
เสร็จ
ลอง
ลองครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็ ไปดูกันว่า Run Drag จะได้เวลาเท่าไหร่
ครับใช่
มีคาดหวังอะไรไหม
คาดหวังขอเลขตัวเดียวกัน
<laughs> เดี๋ยวเอา9ก่อนแล้วค่อยๆขยับ
ครับ
มา แม่ เขาเดี๋ยวขอพาดูด้านหลังหน่อย
อ่าครับ
นี่ครับมีโป่ง
โป่งสร้างใหม่ครับ รถโดนตัดโป่งหลังมาเลยขึ้นใหม่จริงๆไม่อยากขึ้นใหม่ด้วย
ผมว่า ผมว่ามันโอเคแล้วมันก็เรียกว่า ล้อไม่ยืดออกมา
ใช่ครับ
ไม่อันตราย โอ้มีชูชีพด้วย
เออใช่เป็นของสเตราครับ
มีร่ม ครับ
เดินติดตั้งเองกันหมด
ก็เรียกว่าก็เป็นรถที่ รถวิจัย
รถวิจัย
ใช่ไหมคือก็ลองผิดลองถูกกันเลย
ครับ
นะ
ใช่
ท่อ HYB ข้างหลังนี่ก็ทำกันเองหมด
ทำกันเองครับขึ้นกันเองหมดครับ
ระบบระบายความร้อนนะฮะพัดลมจะอยู่ทางใต้
อยู่ทางใต้ครับ
ช่วงล่างอะใช้ของอะไร
ช่วงล่างเป็นของ SK Hyperdrag
HK Hyperdrag
ครับ
อ๋อโอเค โอ้โห แล้วก็มีหางหลัง
ใช่
ข้างหลัง
งานคัสตอมตอนนี้ให้ลุงมาตีให้ครับ
แนวลงนะ แต่ว่าผมว่ามันก็เข้ารูปไปนะเนียนดีนะ
ให้ลุงมาตี
มันคือรถแร็กจริงๆ ข้างหน้าก็ใส่ยาง เรียกว่า ยางเดฟ <laughs> ล้อเดฟ มาดูภายในครับ
ภายในก็ ไม่มีอะไรมากครับ
อันนี้คือใส่น้ำใส่น้ำแข็ง
ใช่ครับเป็นถังน้ำอินเตอร์ปั๊มอินเตอร์อะไรพวกเนี้ยครับ ใช่
โอ้โหชุดใหญ่ นะครับมี
ถังดับเพลิง
ถังดับเพลิงใกล้ตัวนักแข่งจะได้หยิบใช้ได้
ครับ ครับ
นี่ตัวดึงร่ม
มี safety net ตามกติกา
ครับดีครับ ความปลอดภัยเป็นมาอันดับหนึ่งครับดีที่สุดดีที่สุด โอ้โห ก็เป็นถือว่าเป็น โปรเจกต์แรกแล้วก็ต้องไปลอง
ไปลองครับ
ก็ฝากลองเชียร์ลองอะไรดู แล้วก็มันจะมีที่ผมเห็นเข้ามานี่ก็มีโปรเจกต์แปลกๆอีกเหมือนกัน
แปลก
มีความลับไหมดูได้ไหม
ๆไม่มีครับ
ไม่มี <laughs> โอเคมาไปขอดูทีละอย่างเลย ไอ้เครื่องเคนี่คือเป็นอะไรฮะเป็น
ไว้ให้
ไปอธิบายเลยอธิบาย
อันนี้ไม่มีอะไรครับให้นักเรียนช่างยนต์ของมหาลัยได้ ศึกษาแผนกปวชครับ
ครับ ก็คือวิธีการสตาร์ทการทำงานของมัน
นักเรียนรุ่น สตาร์ท ใช่ครับเป็นเบื้องต้นแบบนี้
คือก็ ถ้า คือผมไม่เคยเรียน แบบนี้ ในไทย <laughs> เพราะฉะนั้นก็นั่นแหละมันก็เหมือนกับเป็นการชักชวนให้
ครับ
นะวัยรุ่นที่สนใจเรื่องพวกนี้ก็เผื่อใครบ้านอยู่แถวนี้อยากจะเรียนแถวนี้ ใช่ไหมก็มา
ครับ
ที่นี่ได้
ฝากโรงเรียนด้วยครับ
เออ เดี๋ยวต้องติดสติ๊กเกอร์ตัวใหญ่ๆ
ครับ
<laughs> แล้วมีอะไรอีกคันนี้
อันนี้เป็นรถขับเล่นครับ
เรียกว่าขับเล่นผมดูแล้วสเต็ปมันไม่น่าเล่นนะ
ขับเล่น ก็ มีลูกมีก้านปกติ
แล้ว
โทโบ
หมายถึงว่ามีลูกมีก้านหมายถึงว่าของซิ่ง
ใช่ลูกซิ่งและเป็นก้าน BC ลูก Airless อะไรเงี้ยครับ
โอ้โหใจของนอกเลย
ใช่แต่เป็นรถวิ่งถนนซิ่งถนนอะไรเงี้ยครับ
แล้วเทอร์โบอะฮะ
เทอร์โบเป็น F55 ครับ
F55 อ๋อโอเค
ใช่แล้วก็ไล่โครงต่อ
หาอะไรง่าย
ครับ
<laughs> ประมาณสักประมาณกี่ม้ากันเนี่ย
คันนี้ step ใหม่นี้กะ600ม้าอย่างต่ำ
อืมอืม
ครับ
วิ่งถนนนะ
วิ่งถนนครับ
โอเคมีอะไรอีกนี่ธนบุรี University คันนี้เครื่องอะไรครับ
คันนี้เป็น RB26 ครับ
26
ครับ
เป็นขับสี่ป่ะ
เป็นขับสองครับ
ขับสอง
ใช่
แล้วคันนี้เคยไปวิ่งไปซิ่งอะไรที่ไหนยังไงบ้าง
ไม่เคยขับเล่น
ไม่เคย <laughs> ทำขับเล่น
มีไปขับเล่นสนามบ้างแต่ก็ไม่ได้ไม่นี่มาก
อืม
ครับ
แต่คันนี้สิ
คันนี้
ทำไมเครื่องอันนี้เครื่องไปเอามาจากเชียงกง
เป็นโปรเจกต์ของเพื่อนครับเพื่อนอยากวางหลัง
ไว้เลย
L15 เทอร์โบ
L ด้วย
วางหลังอะไรเงี้ยครับ นี้เดี๋ยวรอตัด body เพิ่ม
โอ้โห
ให้เพลาตรงกับ ล้อมากที่สุดอะไรเงี้ยครับ
อ่า ก็ต้องลอง
ใช่ครับ
ใช่ไหม วันนี้น่าสนใจ
ใช่
ของแปลก L15 เทอร์โบด้วย
ใช่ครับ
โอ้ถ้าทำได้นี่ผมว่าทำขายเลยดีกว่าทำชุดคิดขาย นะแต่ว่าทำในรถที่เรียกว่ารถตลาดอะ
ใช่ครับอันนี้เรา
ใช่ไหมรถ
body นี้เพราะว่าเราไม่เสียดายเรื่องการตัดรถแล้ว
อืม
ตัดเต็มที่เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ใช่ทำ
ทำไมไม่ หาแจ๊สมาวางใส่แจ๊สดีกว่ารถตลาด แล้ว <laughs> ก็ทำชุดคิดขายไป เออ กลับหลัง สนุกเลย นะครับก็ โอ้โหแต่ละอย่างแล้วเราจะมีโปรเจกต์อะไรอีกไหมฮะ
โปรเจกต์
ณตอนนี้
ไม่มีครับ
ไม่มี
ยังรับซ่อมรถ เบนซินอยู่เหมือนเดิม
เออแล้วเนี่ยก็ถ้าคนดูเขาอยากจะรู้ว่า ถ้าเขาอยู่แถวนี้เขาจะแวะมาเขาที่ต้องติดต่ออะไรใครยังไง
เพชรเกษม110ซอยมหาวิทยาลัยธนบุรีครับ
แล้วมี แฟนเฟซบุ๊กป่ะ
มีครับ
เฟซบุ๊กอะไรครับ
แซมจินดาศรีภาษาอังกฤษครับ
อ๋อโอเคเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้
ครับ
แต่ว่าโอ้โหโปรเจกต์แต่ละอย่างน่าสนใจ แล้วก็ ซิฟิโลนี่ใครขับฮะ
ให้อาจารย์ขับ
อาจารย์แซม
ครับ อาจารย์แชมป์
อ๋ออาจารย์แชมป์
ใช่ผอครับ
<laughs> อ๋อขับเอง
ผอครับผอขับเอง
ครับ
อ๋ออ๋อออกกล้องได้ไหม
อ๋อไม่เป็นไรครับ
<laughs> อ๋อไม่อยากออกกล้อง <laughs> โอ้นิดนึงอันนิดนึง
เออสวัสดีครับ
นิดนึงนิดนึงสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
อาจารย์คือเป็นอาจารย์จริงๆที่นี่
ครับ ใช่ครับ
ในแผนกไหนครับ
ผมดูพวกจัดซื้อตรวจสอบพวกเครื่องไม้คุรุภัณฑ์ครับ
อ๋อโอเคโอเค
ฮะ
แล้วก็ ส่วนตรงนี้ก็เป็นส่วนที่ทำขึ้นมา
ครับ
ก็ด้วยทำรถตัวเองด้วย
ทำรถเราด้วยทำรถเพื่อนฝูงด้วยแล้วก็ไอเนี่ยฮะเราก็อยากให้เด็กปีสามเนี้ยได้เข้ามาดูว่าการทำงานในอู่จริงๆอ่ะก่อนที่จะจบไปเนี่ยมันเป็นยังไง
อ่า ครับ อ่า อ๋อ
ฮะได้เขามาเห็นเขาจะได้มีวิสัยทัศน์
ดีครับ
ครับผมก็เลยอยากให้เขาเห็นตรงนี้เพราะว่าอย่างเช่นถ้าอยู่แต่ในโรงเรียนผมคิดว่า มันไม่เห็นอะไรอะครับ
ครับ
ฮะ
อืม
นั่นแหละครับแล้วพอดีประกอบแบบ รุ่นน้องผมคนนี้ช่างแซมเขาฝีมือเขาดีด้วยถ้าเด็กได้คือได้มาทำได้มาอยู่ช่างแซมผมว่ามีประโยชน์เขาจะได้รับอะไรหลายๆอย่างเยอะมาก
ครับ อ่า ใช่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 ก็เรียนรู้จากผู้มีประสบการณ์ดีกว่า
ครับ ถูกต้องครับใช่
อย่างที่ผมบอกไปหลายคลิปแบบว่ามีคนที่เขาลองผิดลองถูกมาเยอะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เขาเริ่มลองผิดน้อยลงแต่ลองถูก
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เรียนรู้ในการเรียนลองถูกไปเรื่อยๆจะดีกว่า
ครับ มีคนประสบความสำเร็จในเรื่องการเนี่ยทำรถอะไรพวกเนี้ยรถแดกรถอะไรหลายๆอย่างผมคิดว่ามันถ้าเด็กทุกวันเนี้ยถ้าเขาได้มาเห็นน่ะมันจะเปิดวิสัยทัศน์เขาได้เขาจะอ๋อเรียนเรามามันอย่างนี้อย่างนี้นะ
ครับ ครับ อ่า ใช่ ใช่ใช่ใช่
ครับมันผมว่ามันมีประโยชน์ฮะไม่ใช่ว่าเราจะออกมาแข่งกันเสียงดังทำเสียงอะไรเบิ้ลท่อเสียงดังไม่ใช่ครับมัน
อ๋อ จริงๆแล้วสำหรับผมอย่างนี้มันเป็นเรื่องดีตรงที่ว่าถ้าสมมติจบไปไปสมัครงาน
ครับ ครับผม
เราได้เอาความรู้ตรงเนี้ยไปเพิ่มเงินเดือนตัวเองได้
ใช่ครับอย่างน้อยเรามีทักษะคือเราจบมาเราทักษะการใช้เครื่องไม้เครื่องมือหนึ่งเรามีทักษะพิเศษในการที่เรามาอยู่กับอู่อย่างเงี้ยมันได้
ใช่ไหม ถูก
skill เพิ่มขึ้น
ใช่ใช่ไม่ใช่แค่มีใบไป
ครับผมว่ามัน ไม่ใช่ครับ
แต่ว่าเราบอกได้เลยว่าเราสามารถซ่อมได้ทำอะไรได้อะไรพวกนี้
อาจจะออกมาปุ๊บพอนี่เสร็จเรามาเปิดอู่เล็กๆแล้วก็ค่อยโตไปเรื่อยๆก็ได้ผมฮะมันเป็นไปได้ทุกอย่าง
อ่า ได้เหมือนกันได้เหมือนกัน ได้เหมือนกัน
และอีกอย่างอย่างเช่นรถเนี่ยผมว่ามันเป็นรถเนี่ยรวมทุกช่างอยู่ในนี้
ครับ
ลงช่างกลโรงงาน
อือฮึ
อิเล็กทรอนิกส์ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในรถนี่หมด
อืม ครับ
ผมก็เลยคิดว่าอยากให้เด็กเขามาดูว่าเนี่ยรถคันนึงนะช่างมันใช้มันสัมพันธ์กันหมดนะครับกลโรงงานเอ่ยเรื่องการกลึงหัว fitting ทุกอย่าง
ครับ อืม อ่า
มันในนี่กันหมด
ใช่ใช่ใช่
ฮะผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่มีประโยชน์นะครับ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
คือผมอ่ะผมเห็นทั้งเครื่อง L
ครับ
RB J ทำหมดเลย
ก็รับครับถ้าเป็นรถยนต์เครื่องยนต์เบนซิน
แล้วคันเนี้ย
คันนี้เป็นรถผู้ใหญ่ ในกรุงเทพแล้วฝากดูแล เรื่องแอร์ เรื่องทิศทางแอร์เนี่ยครับ
รถอย่างนี้เขาจะเรียกว่าเป็นรถอะไรไม่ใช่ซุปเปอร์คาร์แต่เป็น exotic car หรือเป็นอะไร
ประมาณนั้น
อ่า โอ้รถพวกนี้ก็รับทำ
รับครับถ้าเป็นพวกมาเซราติจริงๆมาเซราติกับเฟอร์รี่ก็เหมือนกันแหละ
อืม
เครื่องยนต์
อืมก็คือเรามีประสบการณ์ทางด้าน มาเซราติกับเฟอร์รารี่ด้วย ใช่ไหมก็มี
ใช่ครับไม่เคยอยู่ศูนย์กันมา
โอ้โห โอ้โหแจ๋วแจ๋วแจ๋ว ก็มีโอ้ยัง มีรถ drag อีกคันนะตรงนู้น แต่ว่าอันนั้นคือเป็นอีกโปรเจกต์หนึ่ง
ครับ
วางอะไรวางเคนะ วาง
แจกเพื่อนๆครับ
วางเค
ฝาก
อ่า ก็เนี่ยแหละครับ ก็เดี๋ยวจะไปดู เอา Cefiro ไป burn ยางดูนะฮะก็ ว่าเป็นอย่างไรแล้วคันนี้เพิ่งประกอบมาใช่ไหมยังไม่ได้ลองวิ่งลองอะไรมากมายก็เดี๋ยว ให้ทาง ช่างแซมออกไปลอง test ดูกันนะครับ
แต่ไม่อยากรับผิดชอบ
เดี๋ยวเอารถไปลองออกตัวให้ดูครับ เกรงใจจริงๆแต่ว่าเจ้าของ บอกว่าเดี๋ยวโชว์หน่อยขอโชว์ อันนี้คือรถเพิ่งประกอบเสร็จนะครับ900กว่าม้า 2J โอ้โหมี burn ยางโชว์ด้วยครับ นะครับ <laughs> โอ้โห นะครับรบกวนแค่นี้ครับ โอเคครับก็ เอาอีกเหรอ เอาอีกเหรอ <laughs> รู้สึกเกรงใจ <laughs> แหมเดี๋ยวต้องไปดูต่อที่สนาม <laughs> นั่นแหละครับก็ได้เห็นกันไปแล้วครับ โปรเจกต์ Drag 2J ของทาง มหาลัยธนบุรี ก็ ต้องขอขอบคุณครับที่ เชิญผมมา ได้มา ก็เรียกว่าเปิดหูเปิดตากัน ทั้งผมแล้วก็คนที่ดูอยู่ใครที่อยู่แถวนี้ แล้วก็สนใจในทางด้านของยานยนต์ นะครับวิศวะอะไรต่างๆก็ ลองมาคุยกับทางนี้ได้ นะครับหรือว่าคุณกำลังเข้าเรียนทางนี้อยู่แล้วบ้านอยู่แถวนี้ก็ นะครับได้เห็นว่าถ้าคุณเข้ามาแล้วคุณจะได้มาเจอกับอะไร ก็น่าสนุกนะ หาโรงเรียนที่ ชอบเกี่ยวกับ drag แล้วก็ มันจะได้นำทาง เด็กรุ่นใหม่นะครับ ไปในทางที่เขาชอบถ้าคุณชอบ drag ชอบรถแข่ง ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับที่นี่ก็ อย่างที่บอกครับ ใครอยากให้ไปถ่ายอะไรที่ไหนยังไงก็บอกมาแล้วกันแล้วก็ ฝาก subscribe like share แล้วก็ติดตาม เดี๋ยวดูว่าอู่ต่อไปคืออู่อะไร ขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ ขายนะครับขาย